อ่ะถ่ายทอดสดแล้ว อ่ะไม่โอเค วันนี้ก็จะมาดูอีกเกมหนึ่งที่เรา จากเว็บนะลดราคาของ จี สอง เอ เนี่ยนะเขาลดราคาเกม Alien Rage นะ ซึ่งถ้าเป็นของ จี ทู เอ เองอ่ะ สามจุดแปดเจ็ด ดอลลาร์ แต่ว่าเราสนของราคาของคนที่เข้ามาขายมือสอง เขาขายอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์ ก็ หนึ่ง ดอลลาร์ก็ สามสิบสาม หนึ่งจุดเจ็ด ก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ตีไปประมาณ แปดสิบ บาท นะ แปดสิบ บาท รวมกับไอ้ค่าเรียกว่าธรรมเนียมแล้วก็น่าจะประมาณร้อยหนึ่ง ก็ไม่ไม่ถึงร้อยอ่ะ ประมาณน่าจะแปดสิบกว่าบาท ถึงร้อย นะ ถ้าเรามาดูใน Steam เนี่ยนะ เกมนี้ว่าว่ามันคุ้มค่าไหม ดูจาก title นะ เกมมันสวยนะ เกมมันสวย มันน่าเล่นมากเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมฝรั่งเขาถึงให้ต่ำเหลือเกิน คะแนนได้แค่ห้าสิบสองเองอะไอตัว Alien Rage เนี่ย แต่ว่า ราคาขายอยู่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์เลยนะ แล้วมันก็บอกว่าเป็นเกมที่สามารถแบบว่า เล่นสองคนได้ด้วยอะนะ เล่นสองคนก็ได้ เล่นคนเดียวก็ได้ เล่นหลายคนก็ได้ แต่ว่าทำไมให้คะแนนต่ำจัง ภาพนี้รู้สึกว่าเป็น engine ที่ ที่สวยเลยนะ จะสวยเลยทีเดียว เป็นเกมแนวยิง shooter ที่แบบทันสมัยด้วยเกมเพิ่งออกตอนปี สองพันสิบสาม นี่เองอะแต่ทำราคาตกต่ำก็ไม่รู้อะ เนี่ย เอฟเฟกต์ก็สวย engine ก็สวย สเปคก็ไม่กินมากนะ ยิงกันตูมตามตูมตามมีเลเซอร์ยิ่งกับ Unreal Tournament อีกนะ อืม เอฟเฟกต์สวยนะ แต่ว่าเรายังว่าเออ เอฟเฟกต์มันเจ๋งมากเลย แต่ทำไมทำไม ฝรั่งให้คะแนนต่ำ เห็นไหมเอฟเฟกต์ที่ดูนะ เห็นไหมตุ้มตามตุ้มตามเอฟเฟกต์ สุดยอดมากเลยอ่ะ นะ สิบเก้าจุดเก้า ดอลลาร์ แต่ฝรั่งให้คะแนน ห้าสิบสอง คะแนน เกมก็เล่นกับสเปคเก่าได้คือแรมสองกิกนะ แต่แต่ว่าทำไมคะแนนน้อย คะแนนน้อยเพราะเนื้อเรื่องไม่มันหรือยังไง หรือว่าเกมมัน มัน bug เพราะว่าเราออนไลน์แล้วมันบู๊ไม่ค่อยสนุกหรือไม่ยังไง ใช้ Unreal Engine ลงทั้ง Xbox ทั้ง พี เอส สาม นะ ไม่รู้ว่ามันแพ้อะไรแต่แต่ว่า ดูรูปแบบเกมแล้วมันน่าสนุกนะ แต่มันข้ามแพลตฟอร์มไม่ได้เอาไม่เป็นไร แต่เราดูราคาก่อน ในราคามันให้ดูตัวเกมเป็นงี้ ราคาคือ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์เนี่ยก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ เกือบเกือบเจ็ดร้อยอะนะ แต่วันนี้เราจะซื้อในราคา แปดสิบ บาท นะ นี่คือเกมแรกที่เราคิดว่าจะซื้อ นะ อ๋อ โอเค เขามีเขามีเขาตีเป็นเงินไทยให้ ถ้าตีเป็นเงินไทยคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถ้าซื้อ ถ้าซื้อโดย Pay by Phone อ่ะ มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาท เอ๊ะ เป็นบริการใหม่อ่ะ สามารถหักผ่านโทรศัพท์ได้ด้วยอ่ะ เออ แจ๋วว่า เดี๋ยวนี้เขามีระบบแบบ ถ้าเป็นผู้เล่นที่เป็นแบบ ไอ้คนคนขายที่เป็นแบบ ขายมือสองอ่ะสามารถซื้อด้วยระบบหักหักผ่านบัญชีโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ย นะ Pay by phone นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทแต่ไม่เอาหรอกแพงเราซื้อตรงเลยดีกว่า ถ้าเราซื้อผ่านโทรศัพท์ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทใช่ไหมแต่ถ้าเราซื้อซื้อเองมันแค่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์มันแค่แปดสิบบาทเองอะ เกมแรก เกมที่สองที่เรากำลังดูอยู่ก็คือเกมนี้คือ Iron Grip Iron Grip เนี่ยเว็บไซต์ของ จี สอง เอ เองขาย ศูนย์จุดหกสาม ส่วนคนขายมือสองเนี่ยอยู่ ศูนย์จุดหกสอง อันนี้ก็ ไม่ถึงประมาณเกมเกมละเกมละยี่สิบบาท Iron Grip แต่นี่เกมเก่า นะไม่ต้องพูดถึงนะ Steam ก็เกมมันปี สองพัน สองพันแปดอะ Iron Grip จะขายยี่สิบบาท อันนี้คืออีกเกมที่ว่าจะซื้ออันนี้ เกมที่สามก็คือเกมนี้ ของค่าย เอ็กคอม นะเป็นเกมย้อนยุคแนว หกสิบ อะไรเนี่ย นะ ของ จี สอง เอ เองอะขายอยู่ หกจุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์ แต่ว่ามีผู้เล่นที่มาขายมือสองอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์นี่ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกสิบบาท หกสิบบาท เพราะฉะนั้นเราก็เล็งไว้สามเกมนะ นะเกมแรก เกมแรกคือ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ถ้าเรากดเรากด buy now ไปก่อน เดี๋ยวดูซิมันจะจับเข้ารถเข็นได้ไหมเดี๋ยวเราเราจะจับยัดรถเข็นรถเข็นรถเข็นแล้วจ่ายตังค์ทีเดียวดู อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะซื้อสามเกมทีเดียวแล้วจ่ายตังค์ทีเดียวไม่รู้ว่าจะโดนค่าไอ้ duty free อ่ะ มากหรือเปล่าถ้าซื้อสามเกมแล้วก็ซื้อทีเดียวไงถ้าซื้อทีละเกมมันจะโดนค่า duty free ใช่ไหมแต่ถ้าเรามาซื้อ อันนี้เขาบอกว่ายอดบริจาคชิงรางวัลเราไม่เอาติ๊กออกไปไกล นะหนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดสาม นะ มันมี discount code เราก็ยังไม่ใช้ ถ้าเรายังในยังเรายัง continue ก่อน continue to shopping คือยังไม่จ่ายอ่ะ นะยังไม่จ่าย คืออยากจะเลือกของเลือกของเลือกของแล้วใส่ลงมาก่อน เดี๋ยวดูซิมันได้ไหม ดูซิว่ามันจะรถเข็นมันจะยังอยู่ไหมนะของก็ยังอยู่ในรถเข็นนะ อ่ะเพราะฉะนั้นเรา back back สองทีไปก่อน เดี๋ยวเราจะ login login เป็นชื่อเราก่อน นี่เป็นคนนอกใช่ไหม เดี๋ยว login ไม่ได้ login เดี๋ยวจะเอาของยัดเข้าไปในตัวรถเข็นก่อนนะ แล้วเราซื้อทีเดียวเราจะดูยอดรวม แล้วจะดูว่า มันเป็นเงินเท่าไหร่แล้ว มันจะโดนค่า duty free เยอะไหม อันนี้คือไม่รู้ ไม่รู้ก็ต้องลองนะ ปกติแล้วคือถ้าไม่รู้ต้องลอง เราถือคติวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ที่ดีคือถ้าเราไม่รู้เราต้องลอง นะเราก็ login นะ login login ด้วยอีเมลของเราที่เราสมัครนะ เป็นภาษาอังกฤษ นะ ล็อกอินสิผ่านไหม เดี๋ยวล็อกอินก่อน เราล็อกอินด้วยภาษาอังกฤษ จะดูสินะรถเข็นก็ยังอยู่ขึ้นมา Account แล้วเป็น Account แล้ว โอเคนะนี่นะรถเข็นก็ยังอยู่ต่อไปเราจะเอา Iron Gift ด้วยแล้วก็กด Buy Now ศูนย์จุด หกสาม ดอลลาร์ ยัดใส่รถเข็นไปอีก จะลองรวมยอดที่มันถูกที่สุด สองดอลหนึ่งดอลลาร์ก็สามสามบาทสองดอลลาร์ก็ หกสิบเก้าบาทหกสิบหกบาท นะหกสิบหกบาทประมาณหกสิบหกบาทแล้ว ตอนนี้ยอดรวมเป็น สองจุดแปดแปด ก็คือ นี่ตอนนี้บอกว่า payment fee บวกไป ศูนย์จุดห้าสอง ก็คือเขาคิดยอดรวมแล้ว payment fee ทีเดียว นะ โอเค โอเคนะ อ่ะ ต่อไปเราก็ดูที่สามเราเอาอันนี้ อันนี้ขาย หนึ่งจุดเก้าเก้า ถ้าเรากดคำว่า buy now ก็ไปอีกสองดอลลาร์เป็น เกือบเกือบสี่ดอลลาร์สี่ดอลลาร์สี่สามสิบสอง ร้อยยี่สิบนะ ร้อยยี่สิบบวก payment fee อีก อีกสามอีกสิบห้าบาท เดี๋ยวขอลองดูซิถ้าเราไม่เอายอดบริจาคนี้นะ อ่าถ้าบริจาคชิงรางวัลเราไม่บริจาคบริจาคช่วยเหลือเด็ก ก็จะอยู่ที่เราตีตีตีเกมรวมไปก่อน อ่า payment fee เนี่ยคือ ศูนย์จุดห้าเก้า นะ อ่าเกมทั้งหมดคือ สี่จุดแปดหก สี่ ตีไปห้าตีไปรวมกันก็เป็นห้าดอลลาร์ห้า สามสิบห้าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบบาท ถูกไหมเดี๋ยวเราเราเราลองคิดง่ายๆโดยการใช้เครื่องคิดเลขก่อน เราเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาลองกดดู ไอ้ยะพอกดตัวนี้เครื่องเครื่องหนืดเลยเพราะเพิ่งเล่นเกมเสร็จ ก็คือ สี่จุดแปดแปด บวกกับ ศูนย์จุดห้าเก้า นะนะ สี่จุด แปดหก บวก ศูนย์จุดห้าเก้า เท่ากับ ห้าจุดสี่ห้า ดอลลาร์ คูณด้วย สามสิบสาม เป็นเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แปดสิบห้า สตางค์ อ่ะ ก็คือสามเกมเนี่ยในราคาที่ไม่แพงคิดว่าเป็นอะไรที่ถูกที่สุดแล้วเพราะเราไม่เอา จี ทู เอ Shield เพราะ จี ทู เอ Shield อีกบวกอีก หนึ่งจุดสองเก้า ใช่ไหมถ้าโดนโกงก็ถือว่าเจ็บตัวน้อยหน่อยคงไม่เท่าไหร่หรอก โอเคเราก็บอกว่าเรา อ่าเท่านี้นะสรุปรอดแล้วก็ไปที่หน้าจ่ายตังค์ go to payment เราเราลองซื้อแบบสามอันเพื่อจะประหยัดค่า payment fee คือค่าธรรมเนียมอ่ะได้ไม่ต้องจ่ายเยอะ เสร็จแล้วเขาก็จะเด้งมาให้เราก็มีสามเกมเนี่ยเป็นเงิน สี่จุดแปดหก บวกกับ ศูนย์จุดห้าเก้า จะได้แปดค่าธรรมเนียมไงซื้อเยอะๆทีเดียวเขาถามมาซื้อแบบไหนเขาบอกว่าเราเคยซื้อผ่าน PayPal แล้วกด check out ผ่าน PayPal นะ check out ผ่าน PayPal จะได้จะได้ประหยัด นะเสร็จแล้วเขาจะสรุปย่อให้เราว่าเนี่ยนะรายการที่หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์รายการที่สอง ศูนย์จุดหกสาม รายการที่สาม หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เห็นไหมถูกไหมรวมค่า payment fee คือค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดห้าเก้า ถ้าซื้อทีละเกมมาดูค่าธรรมเนียมเกมละ ศูนย์จุดห้าเก้า ทีละเกมทีละเกมทีละเกมบวกกันแล้วก็ประมาณ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้าห้า ดอลลาร์ใช่ไหม หนึ่งจุดห้าห้า ดอลลาร์ก็ประมาณเกือบสี่สิบ ใช่ไหม ก็สามสิบสามบวกกับอีกสิบเจ็ดอ่ะ มันก็จะเป็นเงินอีกเยอะอ่ะก็เป็นสี่สิบเกือบห้าสิบบาทค่าธรรมเนียมแต่ถ้าอันนี้นี่ก็คือค่าธรรมเนียมแค่ เกือบยี่สิบบาทสิบแปดบาทนะ เราเน้นประหยัดค่าธรรมเนียมนะรวมเบ็ดเสร็จคือ สี่จุดแปดหก ดอลลาร์นะแต่แล้วเราก็ใส่ password ยืนยัน ที่ไม่ต้องติ๊ก save เพราะว่าเป็นการ security ตัวเองแต่ต้องยอมรับนะว่าการซื้ออย่างเงี้ยเรารับความเสี่ยงนะเพราะเราไม่เอา จี ทู เอ Shield คือถ้าไม่เอา จี ทู เอ Shield เนี่ยคือเราจะไปเรียกร้องค่าเสียหายไม่ได้ แต่ว่าเราเป็นเป็นเกมราคาถูกไงเราถือว่าเราซื้อวัดดวงเพราะว่าต้นทุนต่ำนะซื้อในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนเยอะมากจาก จากสิบเก้าดอลลาร์เงี้ยเหลือดอลลาร์เดียวเงี้ยมันถูกมากนะตัดไปแล้ว สรุปแล้ว เอส เอ็ม เอส ธนาคารบอกมาว่าคุณชำระไปหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์ผ่านบัตรเครดิตไปที่ อ่าเว็บไซต์ จี สอง เอ ดอท คอม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที สามเกมรวมกันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทถูกกับเกมเถื่อนอีก <laughs> อ่ะคราวนี้เราก็รอมัน process เพื่อจะรอ key นะ อ่ะต่อไปเรามาดูที่กล่องจดหมายเราดูว่าเนี่ยกล่องจดหมายเราก็จะบอกว่าออเดอร์เรามาแล้ว ที่ซื้อสามเกมทีเดียวเนี่ยคือเราจะ เลี่ยงค่า payment fee เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันจะได้รวมกันเท่านั้นค่าธรรมเนียมมันสูงสุดไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่ถ้าซื้อหลายๆเกมมันศูนย์ มันก็ขึ้น ศูนย์จุดห้าเก้า ค้างไม่ขึ้นมากกว่านี้ถ้าซื้อทีละเกมมันก็โดน ศูนย์จุดห้าเก้า ซื้อสามเกมดีกว่าเนี่ยเขาก็บอกเนี่ยถ้าเราซื้อเกมนี้เกมนี้เกมนี้ ค่าธรรมเนียมแค่ ศูนย์จุดห้าเก้า เอง เนี่ย ที่ที่ซื้อเนี่ยพอเราคิดดูแล้วว่าแต่ละเกมที่ซื้อมาเนี่ย ราคาต่ำกว่าต้นทุนแล้ว นะต่ำกว่าต้นทุนที่เราที่เราเคยสำรวจจากเว็บอื่นๆมาแล้วนะ ไม่พูดถึงผ่าน Steam นะ Steam นี่แพงเหลือเกินอยู่แล้วไม่ได้ลดราคา นะ จากนี้เราก็จะรอรอมันประมาณ อ่า ให้มันคิดนะให้มันคิดนี่ให้มันคิดประมาณเกือบเกือบสี่นาทีจะบอกเวลานี่เห็นไหมคิดเวลาเนี่ย time to wait รอ สามจุดห้าศูนย์ วินะก็รอไปก่อนระหว่างนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของ พวกบิลสลิปบิลอะไรเงี้ยนะเราก็มาดู นะมันก็ขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหม เราจะบอกว่าเราจ่ายตังผ่านเว็บไซต์ จี สอง เอ ไป สี่จุดแปดหก ดอลลาร์เป็นเงิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าสาม บาท เห็นไหม ไม่ได้แพงไม่ได้แพงไม่ได้แพงถูก ถูกอันนี้ถูกถูกจริง อ่ะ ต่อมาเราก็มารอดูหน้านี้ หน้านี้บอกให้รออีกสามนาที เพราะฉะนั้นเราก็จะคุยไปเรื่อยสามนาที นะ เห็นไหม เราก็จะบอกว่าถูกจริงๆเกมนี้ แต่เราเราอยากรู้มันถูกถูกไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลองเอากระดานมาจดเล่นๆนะ แล้วจดใส่โน้ตแพดเล่นๆหนึ่งเกมแรก หนึ่งจุดเก้าหก เกมสอง ศูนย์จุด เจ็ดสอง นะ ทำไมมันเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสอง วะ เพราะตอนแรกมันเป็น ศูนย์จุดหกสาม เหมือนกับราคามันเป็น price มันมันมันแพงขึ้นมาเหมือนโดนภาษี นิดนึง อ๋อ คือเขาเอาค่าไอ้ duty free อ่ะบวกเข้าไปกับราคาของสินค้าเพื่อจะให้ออกมาเป็น สี่จุดแปดหก ดอลลาร์ ตกใจนึกว่าทำไมราคามันขึ้นมาได้ อ่ะเกมที่สามคือ หนึ่งจุด เก้าหนึ่ง ค่าธรรมเนียมแพง อ่ะ เราก็จะมาเทียบกันเลยนะว่าเราจะประหยัดไปเท่าไหร่ รวมเป็นยอดรวมเป็น สี่จุดแปดหก นะ สี่จุดแปดหก รวมค่าธรรมเนียมแล้ว เพราะฉะนั้นดูไปดูเราเอาเอา get key ละ get key ละ get key เดี๋ยวค่อยรับ key อ่า เราไปดูเกมแรกก่อน เกมแรก เกมแรกเนี่ยก็คือ เราไปดูที่หน้า Steam เดี๋ยวค่อยมาเอา key ทีหลังนะ ขอ ดูก่อน แต่รู้อยู่แล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วมันคงคุ้มค่านะ ความคุ้มค่าที่เราเห็นนี่ จาก Steam ใช่ไหม เกมแรกคือ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะ นะ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ แล้วก็ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ตั้ง ลบ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ตั้ง ลบด้วย หนึ่งจุดเก้าหก ดอลลาร์ เท่ากับเราประหยัดไปเป็น เราประหยัดไป สิบแปดจุดศูนย์สาม เลยนะ นี่คือเกมที่หนึ่งนะ ต่อไปเราดูเกมที่สองนะ คือ Iron Iron Grip Iron Grip เฉพาะเกมแรกก็ประหยัดไปตั้งเยอะแล้ว จะดูความคุ้มค่าเราก็ต้อง เราเราเราไม่คิดไปเองเราเทียบให้ดู Iron Grip Iron Grip เจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ เจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ นะ เจ็ดจุดเก้าเก้า ลบด้วย ศูนย์จุดเจ็ดสอง ประหยัดไป เจ็ดจุดสองเจ็ด ดอลลาร์ นะ ประหยัดไป เจ็ดจุดสองเจ็ด ดอลลาร์ Iron Grip นี่ราคาเห็นเห็นเลยว่า เจ็ดจุดเจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะ อ่ะ ต่อไปเราก็เกมที่สามก็คือ เกม เอ็กคอม นะ เอ็กคอม เอ็กคอม อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์เหมือนกัน เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะ ก็ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ตั้ง ลบด้วย หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ที่ซื้อเมื่อกี้ประหยัดไปได้ สิบแปดจุดศูนย์แปด นั้นเราก็รวมทั้งสิ้นว่าเราประหยัดไปได้เท่าไหร่นะ เราก็มาบวกกัน สิบแปดจุดศูนย์แปด บวก เจ็ดจุดสองเจ็ด บวก สิบแปดจุดศูนย์สาม อู้เราประหยัดไปได้ทั้งสิ้น สี่สิบสามบาท สามสิบแปด สี่จุดสามแปด ดอลลาร์ ถ้าเราเอามาคูณกับเงินบาทตอนนี้นะ แล้วก็คูณ คูณกับ สามสิบสาม เข้าไป เราประหยัดไปได้ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด เราจ่ายไปแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เราประหยัดไปได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์นะ เราประหยัดไปได้พันกว่าบาทเลยนะ ประหยัดได้ หนึ่งพันสี่ร้อย เลย เกมนี้ตอนนี้ขายอยู่สิบ เขาก็มีโปรโมชั่นราคา แต่ตอนนี้ขายอยู่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ของค่าย เอ็กคอม นะ อ่ะ เพราะนั้นเราก็กลับมาดูใหม่ ก็คือเห็นไหมว่าเราซื้อสามเกมนี้เราประหยัดไปได้ หนึ่งพันสี่ร้อย เลย เพราะมันเป็นเกมมือสองนะ กับช่วงซีซั่นลดราคาที่เขามีขายกันนะ แล้วก็โดน duty free ไปแล้วล่ะ duty free คือค่าธรรมเนียมที่เขาไปหักภาษีภาษีเขานั่นแหละ จริงๆมันหักภาษีไปแล้วมันบวกราคาเข้าไปนะ อ่ะ ต่อไปก็คือเราก็กด get get ซี ดี key เพื่อจะไปใส่ Steam นะ เดี๋ยวจะกดให้ดู แต่เราจะไม่ให้ดูหน้าคีย์หรอก เราจะไปกดที่ Steam ให้ดูเลย เพราะว่าไม่ให้เห็นคีย์เรานะ เราจะกดรับคีย์แล้ว เราจะมาใส่ อย่างเกมแรกนี่คือ Alien Rank เรากด get ซี ดี key ก่อน เกมที่หนึ่ง Alien Rank นะ กดให้ดูก่อนว่าไม่มี Alien Rank คือเกมมัน เกมมัน เกมมันดูสวย แต่ว่าทำไมคะแนนน้อยไง เลยสงสัยก็ขอมาเล่นให้ดูดีกว่าว่าเพราะอะไรนะ กดที่ เดี๋ยวกดที่เกมก่อน ที่คลังเกม เนี่ย กดที่ Alien Swarm เครื่องมันจะหนืดๆหน่อยนะ เหมือนกับแบบมันคิด คิดเยอะนะ มี Alien Swarm นะ แล้วก็เป็น Age of Empire นะ แล้วก็ไม่มีเลย เป็น Cat แล้วก็มา Borderlands เลยนะ ไม่มีคำว่า Alien ไอไอ Alien Rank อะไรเนี่ย ไม่มีนะ อ่ะ ต่อไปเราก็เอาคีย์ที่ได้มาใส่ในการกดคำว่าเกม เปิดใช้รหัสผลิตภัณฑ์บน Steam นะ แล้วก็ดูพร้อมกัน ดูไปพร้อมๆกัน กดต่อไป ลากลงมาเลือกข้าพเจ้ายอมรับ เห็นใช่ไหม ใส่คีย์เข้าไปปั๊บ กดต่อไป ตึ้ง มันจะตรวจสอบ เสร็จแล้วมันจะต้องขึ้นเกม Alien Rank เห็นไหม มันขึ้นคำว่าเกม Alien Rank เราก็บอกว่า เออ Alien Rank นี่แหละ เราจะเอาเกมนี้แหละ ถูกต้อง แล้วกดคำว่าต่อไป มันจะบอกติดตั้งเลยไหม ความจุ ห้า กิก เราบอกยกเลิกไม่เอา เพราะมัน มันไม่พอ คือซื้อมาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเล่น ค่อยมาคัดเกมทีหลัง เราก็จะมาดูจากว่า Alien Rank โผล่มาแล้วเห็นไหม เห็นไหม Alien Rank เห็นไหมว่า Alien Rank โผล่มาแล้ว นะ Alien Rage Unlimited ที่ซื้อมาหนึ่งดอลลาร์ละกี้เนี่ย นะซื้อมาหนึ่งดอลลาร์ละกี้ นะต่อไปก็เป็น Iron Grip นะ Iron Grip นี่ซื้อมาไม่ถึงดอลลาร์เลยอะซื้อมา ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์เนี่ย ตกเกมนี้ยี่สิบบาทเองนะ Iron Grip แล้วมาดูกันว่า Iron Grip เรามีไหม ไม่มี Iron Grip ไม่มีตัว I ไม่มีตัว I เลยเห็นไหมตัว I ไม่มีเลย ไม่มีหมดตัว I นะไม่มีตัว I แล้วก็เอา key ก่อนเราก็รับ key ของ Iron Grip จริง key นี้เราซื้อไปขายต่อก็ได้แต่ว่าเราจะซื้อมาเล่นเอง นะ ซื้อเล่นเองเราไม่เน้นนิยมขายต่อ ก็กด key มา พอกด key เสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมกดเกมเปิดใช้สิบพันบน Steam ปั๊ม นะ นะ ปึ๊บขึ้นมานะก็กด ต่อไปลากลงมาข้าพเจ้ายอมรับ วาง key ลงไปแล้วก็กดต่อไปปึ้ง มันก็จะขึ้นเป็น Iron Grip นะถ้าสังเกตดูจะขึ้น Iron Grip เห็นไหมขึ้น Iron Grip เห็นไหม ก็กดต่อไปไม่ติดตั้งเกมหกร้อยเมกไม่ติดตั้งอ๋อเกมมันน้อยนี่เกมมันเก่าสองพันแปดกดยกเลิก เราก็มาดูใน Steam ที่ว่ามันขึ้นเกม Iron Grip ไหม นี่อยากเล่นเพราะว่า ดูแนวเกมแล้วชอบเกมเก่าๆชอบเล่น นะมี Iron Grip มาแล้วนี่ Iron Grip เห็นไหม Iron Grip มาแล้ว เห็นไหม Iron Grip เกมเก่าราคาแค่ยี่สิบบาทซื้อมาแล้วเราค่อยรอเล่นติดตั้งว่าอยู่ใน ไอ ดี เราเล่นเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนแอปโทรศัพท์อ่ะ จะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้จะลบลงติดตั้งใหม่เมื่อไหร่ก็ได้เป็นสิทธิ์ของเราแล้ว ต่อไปก็เกม เอ็กคอม เนี่ย ซึ่งจะลดราคาไปใน Steam แมปแมปนะแต่ตอนนั้นไม่ได้ซื้อไว้เพราะมันยังไม่เข้าตา แต่ตอนนี้เห็นมันถูกกว่าราคาที่ลด Steam ก็เลยซื้อมันต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะซื้อนะถ้าลดประมาณถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะซื้อ นะก็ดูเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม นะ มาดูกันชัดๆนะกดต่อไปลากลงมาข้าพเจ้ายอมรับปึ้งถูกไหมเห็นนะเห็นชัดๆนะ เสร็จแล้วเราก็คีย์ใส่ลงไปปึ๊บกดต่อไปตึ้งเรากดเร็วๆเดี๋ยวเห็นคีย์เห็นไหมก็ขึ้นเกม เอ็กคอม เห็นไหมเกม เอ็กคอม มันมันอ่านว่าอะไรกลัวอ่านผิดเนี่ย อะไรนะ The Bullet อะไรสักอย่างอะนะ เอ็กคอม อะไรอย่างเงี้ยกดต่อไปหกสิบสองกิกเนี่ย เขากดยกเลิกนะ แล้วเราก็มาดูใน Steam เราว่า มันขึ้นมายัง เอ็กคอม เมื่อกี้เนี่ยนะ อ่ามันชื่อว่าอะไรเนาะขอดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยว อ่าตัว T ใช่ไหมอยู่ล่างสุดเลยตัว T นี่ตัว T ไหนนะไหนนะไหนนะนะ เอ๊ะ เอ็กคอม ลักกี้อยู่ไหนเนาะ นี่นี่อยู่นี่โหเกมมันเยอะจัดในตัวอักษรมันเรียงกันงงไปหมดแล้ว เห็นไหมมาแล้ว เห็นไหมเห็นกันพร้อมเห็นกันใช่ไหมมาแล้ว เอ็กคอม ลักกี้นี่มาแล้ว แล้วก็ซื้อไปก่อนแล้วก็มาติดตั้งเล่นเพราะตอนนี้ทางเกมเราก็เป็น หกสิบเก้าเกมแล้วนะ เยอะมาก เห็นไหมนี่เห็นไหมสังเกตดูเห็นไหมนี่ เกมที่ซื้อลักกี้นี่ เห็นไหม พร้อมกันนะให้ดูว่าเกมที่ซื้อลักกี้นี้คือเกมนี้ซื้อลักกี้นี้ อ่าแล้วก็อะไรอีก ดูอย่างนี้ดูยากนะแต่ดีที่มันเห็นเป็นแบบรูปโลโก้ให้เห็นเลย นะ แต่ว่า ในความคิดคือมันนี่กันเนี่ย Alien Rage นี่ Alien Rage นะอะไร Alien Rage ก็มี เอ็กคอม Alien Rage อีกเกมอะไรนะที่ซื้อมาเมื่อกี้ขอดูก่อนจำไม่ได้ละความจำสั้นเหลือเกิน เออ Iron Grip Iron Grip ไหนนะขอดู Iron Grip Iron Grip ก็น่าจะอยู่ ดูโลโก้มันไหน Iron Grip หน้าตาเป็นน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า Iron Grip ใช่ไหมนี่ Iron Grip จริงๆด้วยนี่โลโก้หน้าตาอย่างนี้ Iron Grip Iron Grip นะ อ๋อนี่มีมันจะมีมันจะมีถ้าเกิดดูอย่างนี้จะมีบอกด้วยว่าเกม rate เท่าไหร่นะมีบอกเล่นครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ด้วย นะ ก็สะสมเรื่อยๆนะ เกม เกมก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเราซื้อเราเราเน้นซื้อในราคาที่ ไม่แพงไม่แรง นะ โอเค เข้าใจใช่ไหมมาเราซื้อเกมราคาถูกนะเราก็จะต้องดูอย่างนี้แหละเกมไหนถูกเราค่อยซื้อเราไม่รีบ ก็จะบอกว่าถ้าเราถ้าเราคิดดีๆนะค่อยๆรอจังหวะนะเกมให้เราเล่นถ้าเราไม่ใจร้อนนะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆถูกลงไป ถูกลงไป โอเควันนี้ก็มีเรื่องให้เล่าอยู่แค่นี้แหละนะว่าเราซื้อซื้อมาแล้วก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ ออกจาก Steam ก่อนเดี๋ยวนะปึ้งกลับไปที่หน้าเว็บ นะถ้าดูในส่วนของอีเมลก็จะมีเมลมีเมลมีเมลแจ้งมาแล้วล่ะว่า key เนี่ยเข้ามาส่งมาเป็น key ให้เรากดทาง key ทางอีเมลอ่ะก็ส่งมาให้เรากดแล้วล่ะ อีเมลก็แจ้งมาแล้ว นะแต่เมื่อกี้เรากดรับไปแล้วแหละรับไปหมดแล้ว อืม ก็มีเกมถูกๆเยอะ นะ ถ้าเราเลือกดีๆ ซื้อดีๆ แล้วก็จะมีเกมสนุกๆเล่นตลอด อีกเกมหนึ่งที่ที่เราสนใจก็จะเป็นเกมนี้ อ่า เกม ราคาก็จะเปลี่ยนตลอด อ่ะ นั่นก็ ก็ดูเป็นแนวทางอย่าง Dead Rising สาม ตอนนี้ราคาเพิ่งจะอยู่ ยี่สิบสามจุด ประมาณ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์เอง Dead Rising ก็ไม่ ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเล่นเครื่องเล่นไม่ไหว อยากเล่นเหมือนกันนะ Dead Rising เนี่ย แต่เครื่องมันเล่นไม่ไหว ถ้าเครื่องเล่นไหวอะสอยไปแล้ว Far Cry ก็อยู่ที่แปด แปดจุดสองสองห้า ดอลลาร์ นะ เกมไม่ได้แพงอะไร ถูกๆ ซื้อทุกวันยังได้เลย เกมก็ไม่ได้แพงอะไร ราคาก็ ถูกๆ นะ ก็มีเรื่องเล่าแค่นี้วันนี้นะ ใครจะซื้อก็ซื้อ นะ จะซื้อให้ดูว่ามันสามารถซื้อได้หลายเกมพร้อมกัน แล้วก็เพื่อจะทำการเสียค่าธรรมเนียม คือ duty free ค่าธรรมเนียมที่ ศูนย์จุดห้าเก้า เท่านั้น ถ้าซื้อทีละเกมก็โดนค่าธรรมเนียมทีละเกมใช่ไหม ถ้ารอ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 เกมถูกๆหลายๆเกมมามัดรวมมาซื้อปุ๊บ ก็โดนค่าธรรมเนียมทีเดียว อ่ะ นี่ก็มีเรื่องเล่าแค่นี้แหละ